มาแล้วพี่น้องเลยมาหดเทือนหดซานแล้วหากมาหดจนใบม่วงยิบออกมาแต่เศร้าหลุดไปแต่แต่เช้าเศร้าสบายดีสวัสดีเด้อปลาลุงเอ้ยนะถามมีตู้หรืู้แบงได้มีตู่นะทามีตู้หรือมีตู้เป็นยังคือเมื่อยกระทานหันแท้สะเมื่อยลูกเมื่อยลูกใจสั่นถามตู้ด้ว เอาแล้บ่หรือยังไงยังไงยังไงดิยังไงโอ้ยังหายด้วยเด้อะมันมีเงินมีคำเด้อหายหายคือมูเลยตัวเลยหายเสือเงินเสือคำไอ้พี่ไปแล้วไปแล้ว À? Họ vào cứ bề, không vào hả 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 lỗi tặng ở kỳ tìm bay nga hả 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 kỳ tìm bay nga hả kỳ tìm bay nga hả kỳ tìm bay nga hả ใช่บางชูบจะปามใช่ละเพ่อเลยนะบางชูบปปอะไะมาเจอชิมเมื่อก็จะจังชูบชูบแลวได้ค่ะมันหัวเลยใช่เหรอถามตู้หรือตู้เจ็บใชค่ะเมื่อยกับก่วเพื่อนดีแน่นะแต,ต่เมืองเนาะขยัิผิดแน่เลยขยันหัวเข่าหัวขานี่ยอยากทิพด้ว

nè bà bà, loại nào phải má nó hào cả đây. cái này phải má, nó hào má. nhàn nhàn đủ, y bà. lại <tiny> <tình> <tiny> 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 อ๋อเมตุ้นี่เหรอใครเมตู้นี่ล่ะใครแน่แล้ว่าแม่เมื่อยนะอออแม่แนี่ยออแม่ตู้เล่นวาดึงออกแม่ตู้ชิตายป่าเลยเบิร์ดเอ้ยตีเว้ยว่ะชมจูหน้าก็ตายโคลแล้วว่ะนย่าเงี้ยอย่างเงี้ยเมื่อยอาหนุกชายโทนพี่น้องเอ้ยลูกชายโทนอย่างกันรักของเราไปคลายจนเบิรด ใชยผู้บต็มประกอบนะผู้ชื่อนะอยังบต็มประกอบผู้อยู่ผีบ้าไปใครชื่อเอา,าชื่ออำผ <c oughs> ู้จากว่ันนั่นไหนผู้ต้องไปไทยแม่เอ๋ไปเอาลอดไิไทยยังเชียเงินเ <c oughs> ชียร์ค้ำมั้งจัย เออเจ็บบบเปล่าให้เปล่าไอ้ตู้ไอ้ลูกเจาะเผียวเปล่าจ้ะทำไมเปล่าเปล่าเปล่ามือเมย์เนี่ยเปล่าเป่ามือมาเชือกมือ้พายบ้านปิดมาเขียนอยู่เนาะบ้านเนาะดูเมือือ้ดูเนาะปิดงานเนิ่มดือมเนอะมันบ่ออะเจ้าเอาเมือเอาปลาจักหรอวะเออมืออ้เราโมมีเกลือเนี่ยไม่ได้ช่วยเกลือมา่อกี้เกลือเนี่ยเกลือขาวอันนี้มันบ่เป็นมาเมย์เจ่าเห็ดกระเด

เอามันสบายดีใช่สบายดีที่คือแม่นลยน้าน้าสบายดีสองพงเออเอ้เป็นนั้นมาเป็นยังแน่อันที่นี่นะทองัวอ่านนะหมออธิบายอยู่แต่การดื้อไงันใหม่นึ่งครั้งเี่เบื้องซั้นการดื้อเนี่ยมันหมอเพิ่นบอกอยู่เจ้า่ามีกระเพาะมันเริ่ตื้นอ้าวเราบอกว่าบาดแผลจะมาได้เสื่อออกว่ะ

บ้านเ้ามี่อยู่นแม่บ้านดีนิ้วค่ะเอไหมอคกีพิ่ก็านนีวเ่้านนิวี้วนี้ันแต่ว่าข้าวู้ว่ามันตัวลายเป็นดีต๊กขาวดีต๊กขาวนะชิเมียนชิเมีนีขาว้วนอุมานว้ายอุ้มลานได้นะมีแหงแล้วแบบนี้ เมือ่อคืนนี่้าน้าน้าน,านยหยอกอกัฮอบบอน่มืึงห้นั่งฆากับพ่อเฮกเมื่อคืนไปวันหาอกอาข้าคืนไปร่มตุ่มลงเจ้าจิบวย่างก็ใช <c oughs> ่นั่ลูกหนังลงล,งล,งลงองเคยแห้งเลยนะเด้ย่เชื่อมึงวันว้ี่พฤชจิพอยนั่งอย่าดิ้นยาไม่ตู้ไอ้ลูกกระหลาดมันออกอ่ะบจกักนะหาไปกินเวลาอะไรนะ <c oughs> เอาไม่นะ <c oughs> พรอะ ลานดึงมาลนนะรูเอ uh, uh, uh ้ยานเบื่อเลยเอเอาเอา่อ่ะเอาอก่ดึงะเอาอ่นปังเนี่ยแม่ื้อมาหเนะนี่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 น้มนี่นี่น่นี่นมแนี่เนี่แี่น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 ่นีนี่่นี่นอนนี่นี่แ่นี่น่น่นนี่น

่กินเตดเอ้ยไไทามไอตู้กับผู้ตู้่าลูกบ่กินเอเัดน้ำเพใน่เอ้ยคำหนึ่งพอมีแห้งจำมะจิกินนะพอนมากอนตูไปอนตูะเฮดคือชื่อดิกินช้าๆฮะเมตู้ได้ให้กินอย่บ่ไ่ตู้นะลูก่ตู้ปตู้ไม่แห้งปินบ่อามนะถามมีได้เพิ่นกันเนาะ โอ้ยอะไมาเติมเติมยาลมน้ำมิ่งเฮงนะบะานี่เศร้าแล้วบานนี่ไปเลยเลยอเสีบอกบอกมีตู่ไปได้มีเลสามลาาลาาใดยะสามล้านใช่ยังประมาณจีบ้านี่อย่สามล้เรียชื่อ

หอนี่ยไม่ยุดขขวานผ่านไหมดเยไม่เอาประตูเมื่อร่ะไอ้ประตูไปจอดตีนรดรถพประตูนะจอดมันชื่อกระตีนหัวอาหา้ผ้ากินอะไรไหมไอ้ป้อนไอ้ผ้าไหมไอ้ป้อนไอ้ผ้าไหเออนั่นแหละอาหารอผ้าไห

เดี๋ยวบิดินดูกับแหมิูกินไปมเไปเออนะไลเดยไปไล่ยไปถึงตุ่ยไดไปย่ยังไงย่างดึงเือกันไก๊อกไล่เดี๋ยไปนะปูไปสั้นไปส่ห่เกีไปจะเม่ตูุ้เลยต้มแขกฮะมอบัวปูตัวเห็ดเพื่อเพื่นยัเห็นหัวปูลุกม

หนึงใจหวดไม่จาแต่ขาบูดหน่ชื่ออะไรน่จาก้อนนอยนอ่ชื่อน่ะซึ่อมาเมี่นหนึ่งพักหนึ่งใจหัวนั่นขาบูดของซันของซันของซันฮะของซันองซันองซัน เช็ดผิวทรายไปลูกไปทำหมูกินไปเฮ็ดบ้านี้เก like, ็บเอาไปบ่อนไปตู้บ้านี้เอ้าเจ็ดไปดูบ้านนี้อ้าวอ่าเดะอย่าไปหย่อมท้องไปตู้เด้อไปตู้เมื่อยเด้อเก็บเอาไปเจกไอแต่ปากบ่อบอลไปตูนะ แม่ละจงไว้อีกนะแม่ขี้เดียดขี้แขวเด้อยนี่เอาไม้นี่เอาปอนตู้อ่ะเออัเชียวขี้ปาาปาเยมันยาบบ่เมันยาบปอนเนาะไก่เด้อป้อนตปนะว่าานอนเตือนแน่ตีนจ่ะหัวแม่น่ะค่ะ ก็จะปุ่มพ่นปตูเนาะานลอยพนเนาะน่ะมันเทียนน่ะน้นพ่เสือแล้วน่ะน่ะพ่นแล้วม่พ่ล้เบิดน่ะมงเขับเดียวเลเบิดแล้วเบิดแล้วเอาเอออํามาอมา่นมอมาไนตูแม่ิอมนะแม่กินเพิมาเมื่อกี้ ไปคือเหตุงานหางานหกัพาแทนสิเนาะบกโอมากมากนมหกว่าตัวนั่งว่าตัวนั่งเน่ยนะเต็มก้นนะเนี่ยแม่นนั่งก้นนะแม่ กินน้นะบอยู่บนโคงนีนี่โอ้ยตกนก่งงของเป่าใหู้เป่าูแม่ถามตู้ว่าตู้เจ็บหม่องไนใช่ป่ะเปลป่ามือแม่นะนะม่ตู้มือยามือจนบวมนะบวมเป่าแม่นะเอามือมือแม่ป่าเพียงอ่ะๆๆเดี๋ยว ใหตนนนนุู้แนวไหม่ดมมันถือจานเลยหรอถุจานเลยปลาปาไปเดีวปลาไปนดนแล้วเราหอมมือเกืเพื่อนมือเศร้านี่กั แม่ไปกะเพิ่นยังบ่ตื่นพี่น้องเนาะแล้วกะมื้อคืนนี้แม่จ้อยไปกะนอนบัดพอแม่มามาแล้วกะแม่จ้อยมานอนนํากสิอนดคืน้แจดีพามแม่มันให้บ่าวะบ่ได้ก่อนนอนนี่วะ่บ่ออ

เนี่ยว่าจะไปขายเบิดบ่สิขายบ่ได้เคยขายพุ่นสิม่นห่อก็ต้มใส่บใส่มาลงาบ่มีหอกล้วยหอกตบต้องอนบากล้วย้มื้อน้นท่านหูนี่ตบ่เห็นนซ่ดิจ๋าว่าวสิเมื่อบัดวันบัดนี้อยู่บัดสิเือทํามานะเอ้ยๆๆๆๆอย่าไปเอย่าไปไป bà đây nè anh nong anh nè chụp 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 hãy siết đèn bên đi vâng mong các con lâm phăng không phăng dìa cái gì anh đừng cãi lôm nè hัว trái vạ vạ lộn hả nè ันเาคเาหลับมันจหักมาจุกระนโดเมื่ไหว่ะแล้วไปฉาเขานอนยืไหนวะอ้าวจำบิมันนอนได้มนกินแ่าหลัไปแล้วฉาบกไปแล้เดียมันวัด้แนี้อย่เดื้อมาหอยอ่ะไปคังเลยท่องเลยนะหอยหอเลยองวทนี้เลยแปดสิพันพอไะ้ถ้าถ้าประตูวันนั่นมาจ้่ชิเมื่อเลยบอมะเมื่อได้คนถ่ายอยู่เนาะ Hơi. Mưa không Mưa phòng cán lợn Mưa ừ. về hà lơ chả Nó là nó mưa làm đi chụp tổ bài hàng này phải hàng với tổ bài hàng đây phải <laughs> phải này cái

พอไปไป็นปลมในไทยเลาะเนี่ยน้องเนียนตุนเนียตูอยู่บ้าสิจ๊อปไปไปนี่แบบสมายใหม่เลยนี่จะไพ่จะดึสิจ็คคือแจกกันคือแจกกันือจคนโดยบายนด้เฮียังนะเฮียังนะเฮียังนะห่อแม่นักห่อแม่ข้างหลังวะเนขบไเป็นร่มนะคะไปีตู้เมย์อะไป เบิดเองก็เป็นบอกเป็นแบดเบิดหย่อนมันแล้วนี่นะชองอันแปลกอยู่ลูมพูนกันลงน่ะนังก็ไปกินง่ายก็ใช่ตู้เย็นเล้วปุ๊ดดเมื่อยชอบอยู่ลงพยาบาลนะผู้นองพูดเข่าอยู่กับนั่นเมื่อยแบบมันแบบลายคนนไข้ลายเนาะ Ng ai phân chàm dạng bật một hùa, hoa bọn hàn mừng quá, mà chị thân này, anh pan sáng bùm bùm nhoi bèn hẹn à thong nữa mọc hơi mọc quân mà kim nhoni mọc hơi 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 ฉันจะไป้มาใแ่เาางจกินมาได้มาว่าว่าไว่าไงว่าไงกูกูกินกึ๊กเกาอีกเหรอวนเอาก็ต้านนัี่เอากรต่นี่แล้วคนเทิงก็จะิ้แ้เพิ่งหลายก็ต้องยาเงิน่งอยู่ กินเค้จี้ปเต้หน้ามะข้อนะกันว่าจะจะมาข้อช่างเตี้ยมาให้เฮไปเนื้อพุทฮะเอา่ายห่อข่างนึงเดี๋ยวนี้เมื่อยเอา่ข้อนี้จีเบให้ดิอาข้อช่างเตี้ยวมาให้่ ai cũng nong gần đây nong cặp bé nó, tế, tế này nó. Đó. Thế đó, này anh thì ai? Thế ai đã nhìn nó nhìn lên tròn cốt nó đó, là thôi là ta anh ai tố, à, thì ai tố phải đâu, ừ. không xe tôi này đây nha mình hiểu là cảm hiểu bỏ xẹt này, cảm, tầm cảm anh ้วยนะงามแต่ข้างนอกเลยสิแหละพัดผ่าั้งใจว่านะนอนเป็นนอนเป็นมเงส่้ามันผ่าเลยเฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไงเธอคนหาอะไรอ่ะแม่บให้ดิ้นเด้อโทรศับเด้อ นี่ยานใชมือกันเีงมันห้กันเอาหายเลบอแม่ห่อยมึงเราเอาอ้ามอ้ามไ้เมื่อไหรขอไม่จ้อยพูดเออดึงงอมากกระเป๋าเราค่ะให้ชีให้เพลินดึงงกระเป๋ามึงก็ที่อะไรของเึงเนี่ยเฮ้ยว่าเก้าเมื่อไท้องที่อะไรฮะเยอะเหลือก็นได้เมื่อนี้ cười à, hay mừng đi mẹ chơi hai là bố ca bố cá chắc còn mẹ chơi mang mokuni gác sĩ đủ mà có Mưa chèp sang cả và cháu quá khỏi mung gác hang mung mung gác lũ khỏi đấy mung mừng cả khang mung mà mung cả khang mung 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 Do a lúc cận bình yên anh em bidu hôm bidu mua hai hàm bidu hôm lặp lại anh em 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 bidu hôm lặp lại hôm lặp lại hôm lặp lại เอ้ยชิงดึงเบิง่งกันเบิ่งดินยังเมื่อกี้นี่น,นะเบิ่งมันทับมือเลอบอกินแล้วลูกเราเคีมทาผิว,ลวเลอเต้าหน่อยในเต้าหน่อยพี่เป่าขนมนี่งทาโพอตู้ไม่ตูท้ทาโพอตู้ไปจอดตีนรถพี่น้องจอดแม่พี่ซื้อกาตีนหัว่วคิยว่าตอนแรกคิดว,ว่ายัางไมนอนเลยจูบกระประ๋อโอ้ยโหลดเพลินนะโมแบนโมแบนน้ำมันเบิดกาตีนหัวได้ โซบะกอบไปกับคนหลอดาเนนมันัลดเราท่านนี่อันจักไปไปจอยไม่ดีชื่อกันน้ำมันบัสบางทีก็โหลดกันตอนนั้นแล้วเห็นว่าจนเปลี่ยนตีนใชเพื่อนชิ้นเดือนชิ้นเดือนดิชิ้นเดือนแปลงโทรศับชิ้นเดือนแปลงโรศับโอ้ย โอเคค่ะพี่น้องเราไปจอยกันเจ้าคลิปเพียังใช่นี้ก่อนพาไปตู้มาหาเพื่อนแล้วพี่น้องเลยเนาะพาไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งเมื่อยหัวใจสั่นพี่น้องเลยเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเหนียวมีเหนียวแน่แล้วก็อีหยังวะน้ำเหนียวเหนียวเหนียวเซน้ำมะขลังวะขลังโบ้เฮ้ยยังว่าลืมนะเมื่อกี้ มาคลังมัคลังมีน้ำค้งนะกามีนิวทุกอย่างดีเบิร์ปลอดม้ามยังสินะ่ะโอเคชาพี่นองเลยเนาะขอบุญขอบคุณนะลายปลาลุงเอ้ยขับมาหลับสมแนะล้วการข้ามาสบายดี